วันนี้อยู่กับน้องแนนดนดาหรือว่าน้องนี่อีแล้วนะจ๊ะเนื่องจากว่าทำ EP หนไปเปิดกล่องของจากจีนนะคะทุกคนชอบมากแล้วก็อยากให้แดนดาทำ EP สองนี่ก็คือ EP สอนะคะแล้วก็เป็นคำถามยอดฮิตว่าน้องแดน,นสั่งจากเว็บไหน ขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่าแนนสั่งจากเว็บเผาเปล่า,ลานะะั่นเองค่ะเว็บดังของประเทศจีนนะคะแต่แนนไม่ได้สั่งเองแนนส่งไปให้เพื่อนที่อยู่ที่จีนสั่งให้แล้วก็ส่งจากขนส่งที่จีนมันเลยนานมากแต่ว่าขอมากอรอบที่แล้วคือของทะลุออกมาจากกล่องเลยใช่ปะ่ะแต่รอบนี้อ่ะก็คือว่าเปลี่ยนขนส่งแพ็กมาดิบดีนะจ๊ะแบบนี้แล้วก็มีน้องๆหลายคนที่เป็นห่วงแนนว่าแบบระวังนะแบบ โคโรนาโควิดคือต้องบอกกันว่ากว่าจะถึงแนนนะคะแล้วก็ตอนที่อยู่ขนส่งเขาก็ได้ฆ่าเชื้อโรคหมดแล้วนะคะแล้วตอนถึงแนนแนนก็ฆ่าเชื้อโรคแล้วเช่นกันค่ะไม่เสียเวลาแกะชิ้นแรกกันชิ้นที่หนึง่งเขาเขียนชื่อแนนมาด้วยนะแนน ฉันกีดขาดเหรอคือนาสั่งมาสองสีสีชมพูกับสีส้มนี่นางไปแบบนี้แต่ว่ารอบนี้คือนางเป็นขนจา้าอย่างที่แน่นเคยบอกไปว่าแน่นาชอบแบบขนนุ่มๆอะไรเงี้ยก็เลยซื้ออันนี้มานะคะไว้ในพื้นห้องค่ะแผ่นละ5.59หหยวนก็คือ25บาทแผ่นละ25บาท,บาทเธอฉันได้ขนเนี่ยนุ่มนิ่มมากเลยคือมันคุ้มมากรอินะ พุกพูดไอชี่เอายอมแมวเหรอแอบปิดไว้แรงชิ้นที่สองคือมารแล้วโอ้สีผมคืนนี้สั่งไปอะตั้งแต่เจนนี่แบล็คพิงค์เนี่ยผมข้างหน้ายังเป็นสีทองสีเงิน อันนี้เป็นแฮปปี้นะคะ blackpink in the a r e a เดี๋ยวเราติดตามว่านาจะแต่งลุคไหนละกันนะคะอันนี้ตกชิ้นละ9หยวนค่ะคิดเป็นเงินไทยก็คือ43บาทถูกมากไปอย่างที่สงนางเป็นที่ติดไฟ คือแดนสั่งเป็นแบบสาย USB ไปนะคะเพื่อจะได้แบบพกพาไปไหนมาไหนได้ด้วยอันนี้ตื่นเป็นนะกดปุ๊บระเบิดปั๊บนี่ไม่รู้เหมือนกันนะ <c oughs> นี่าอ,อันนี้นะคะ39หยวนค่ะตอกเป็นเงิน179บาทค่ะชิ้นที่4ค่ะ กันเลยกับที่น้สั่งมาก็คือจะมีอังหมด3อย่างอยู่ในนี้นะคะอันที่1เนี่ยอันนี้จะเป็นที่รองคอตอนขับรถและคือแบบอันนี้ไว้รองคอได้หรือว่าจะเปลี่ยนให้น้องมาใส่กระดาษทิชชู่ในรถก็ได้ค่ะนี่ตรงนี้ดูนี่น่นารักมากน,นุ่มนิ่มสิหกยวนค่ะต่อไปเงินไทยคือ73บาบาทจ้ามาต่อกันนะคะ เสียบเข้าไปในที่จับบ้านน่ะเขาเรียกตัวตัว,ต,ว,ต,วตัวล็อกบ้านน่ะมันน่ารักมากเลยอะ่ะเป็นลูกแมวัน่นก็ซื้อมานะคะทั้งหมด8ชิ้นก็คือไว้ทุกจุดข,ของบ้านที่เป็นแบบกรอไประตูเสียบเข้าไปอย่างนี้เลยจ้ะอันนี้นะคะคือหหยวนเท่านั้นค่ะตกเป็นเงินไทยก็คือ23บาทจะได้4ชิ้นเลยตกชิ้นละค,คิดเร็วก่อนแป๊บนึง5บาทนิดนิด จ้าอันนี้นะคะเป็นที่แปะลองเมคอัพวันไหนอยากจะสายฝอก็คือแบบลอกมาแปะได้เลยนะคะแบบนี้เวลาเราแบบแต่งสายฝอรหรืออะไรเงี้ยมันจะได้ไม่เลอะลงมาตรงใต้ตาเรานะคะคือทั้งหมดเนี้ย21่หยวนค่ะตกเป็นเงินไทยก็คือ100บาทแล้วก็มี100ชิ้นนะคะก็คือตกชิ้นละบาทเท่านั้นจ้าต่อไปนี้ก็คือแบบจะเป็นสายฝอ อ๋ออันนี้เป็นนาฬิกาจะมาไว้ตรงหัวนอนคือเป็นนาฬิกาดิจิตอลจ้าอันนี้นี่คะ่ะเป็นนาฬิกานะคะแบบว่าดิจิตอลนั่นเองค่ะนางก็จะตั้งนาฬิกาปลุกได้อะไรได้อะไรเงี้ยเหมือนปกติแหละคือในหนาดูอันนี้มาตามห้ามันแพงก็เลยไปสั่งที่นี่มานะคะตกเพียงแค่45หยวน207บาทเท่านั้นจ้ามาต่อจ้ ีดีคือหล,หลายคนอาจจะแบบสั่งของที่จีนเป็นพวกแบบกระจกเป็นพวกแบบอะคริลิกอะอะไรเงี้ยจะแตกไหมจริงๆเขาก็แพ็กมาดีนะเนี่ยดูสิตอนนี้เป็นเหมือนตัวรังผึ้งนะคะไว้ที่ใส่ลิปแนนเห็นแล้วมันน่ารักดีค่ะนี่ต่อเป็นรังผึ้งอันนี้เป็นเซต3ชิ้นนะคะแบบนี้ค่ะ27หยวนนะคะตกเป็นแค่124บาทเท่านั้นค่ะไว้ใส่ลิปสติกของเรานะคะตามรู น,นี่อะไรไพ่ตอัน,นี้เดี๋ยวถ้าเกิดไปเที่ยวกับเพื่อนหรือกับครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไพ่นี้ไปนะคะต้องบอกก่อนว่านางใหญ่สะใจมากเวลาเล่นไพ่เนี่ยไม่ต้องคอยแบบชะเง้อและมองแค่นี้ก็เห็นแล้วว่าเขาข้างๆไพ่อะไรเอาดีจะสับไพ่อะสับยังไงก่อนใหญ่เท่ากระดาษ A4 อะเอาทุกคนไปค่ะ ลุ้นไพ่ตาเนีเห็นชัดๆจ้ะไม่ต้องเพ่งราคาเพียง29หยวนค่ะตกเป็นเงินไทยคือ133บาทจา้าไปต่ออย่าหยุดยั้งจ้าอุ๊ยอันนี้อะไรเนี่ยกล่องใหญ่ไอ้โมเมนต์แพค็คดีก็ดีดีอุ้ยเอายังคน สามสองหนึ่งนแก้วเบียร์จา้านี่เพื่อนมันชอบแบบฟิลหมดแก้วหมดแก้วใครมีบ้างฟิลหมดแก้วมีจ่ามิตภาพดีอันยาวไกลปึกพร้อมกันอีกฝ่ายชอบไม่กินไงชอบล้อหลอกเราไงนี่แก้วมิตภาพจ้าถือว่าดีค่ะอันนี้ซื้อมาในราคาเพียง,ยง45หยวนค่ะ20 7บาทน,นั่นเองไปต่อนะคะ กระจกอ๋อนี่ด้าำอยู่นี่แบบนี้ไงหวยแบบเซลฟี่เซลฟี่ในกระจกนะคะช่วงนี้เขาฮิตกันนะคะน้องใน,นก็ไม่พลาดที่จะต้องซื้อมาด้วยจ้ะอันนี้ราคาเพียงส9บเก้าหยวน87บาทเท่านั้นจ้ะสุดคุ้มนะอันนี้ก็คือต้องลอกออกนะคะถึงจะเป็นกระจกเนาะอันนี้แปะไว้ก่อน ไปต่อนะคะคเชื่อเป้าว่าสั่งอันนี้ไปประมาณเดือนหนึ่งก็คือจะมีการแบบลืมๆไปบ้างนะทุกคนก็คืออะไรอาจจะต้องรอลุ้นไปพร้อมๆกันออกกระจกอ๋อน้องเป็นกระจกอีกแล้วคือต้องบอกห่อยว่าเอา่อพอช่วงนี้เขาคิดกระจกกันไงที่หน้าเว็บวเ,ปเป่าก็จะมีแต่กระจกเยอะหน่อยเราก็ไม่พลาดเราก็จะซื้อมาด้วย ก็จะเป็นกระจกนะคะแล้วตรงนี้ก็ไว้แบบวางเครื่องประดง<ๆ>เครื่องประดาบหรือว่าไว้ถ่ายกับพร็อพต่างๆนานานะคะก็ถือว่าดีมากค่ะคือเป็นเหล็กนะแล้วก็ระจกอะคะ่ะค่อนข้างที่จะหนานะอันเนี้ยถือว่าดีแต่ว่ามีบิน่นบินแตกๆไปบ้างไม่เป็นไรไม่โกรธเลิศ28หยวนตกเป็นเงินไทย138บาท จะได้ใสเม่อไหลยังไงเฮ้ยทำไมไซส์ใหญ่จังเลยอ่ะคือน้องก็น่ารักดีก็เลยแบบเออสั่งมานะคะนี้ราคาเพียง48หยวน220บาทค่ะแล้วก wow. ็ตรงนี้เขาโฆษณาประมาณว่ากันลื่นได้ดีอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยแบบสั่งมาดูแล้วมันน่ารักเลยดูดิเหมือนเท้าอูดอ่ะน่ารักดีไปต่อนะคะอุ้ยเหลือเพียงแค่ชิ้นสุดท้ายโค้งแล้วนะตีโค้งมาแล้วนะพ้อมยัง สามสองหนึง่งอันนี้นะคะก็จะเป็นน่ารักมากพี่คัทผมต้นหอมดีจ้าโซคิวมากน้องน่ารักอ่ะอันนี้นะคะราคา20หยวนตกเป็นเงินไทยก็คือ90บาทถามว่าราคาแพงไหมก็แพงนะแต่ว่าแบบมันน่ารักอะ่ะทุกคนดูดิมาหอมหัวหนูได้นะคะ <c oughs> อุ้ยอุ้ย ชิ้นสุดท้ายทุกคนหนักคุณได้ว่าหนักมาดูกันคืออะไรอ่ะอ๋ออ๋อคือกล่องสุดท้ายแต่ว่าไม่ใช่ชิ้นสุดท้ายทุกคนเพราะว่าที่น้องสั่งมามันเป็นร้านเดียวกันอุ้ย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 อุยเยอมากเยอะมากอยเอากเยอะมากเยอะาเราลุ้นไปพร้อมๆกันมาอันนี้เป็นที่ใส่ผักนะคะไว้ล้างผักผลไม้แต่ว่าคือมันเป็นตะกร้าที่แบบโซคิว เนี่ยเปตะการ้าอย่างเงี้ยไว้ใส่ป๊อปคอร์นเวลาดูหนังกับชายในเลสั่งมาสองสีนะคะก็จะเป็นสีเหลืองกับน้องม่วงนะคะโอ้ยน่ารังอะ่ะอันนี้ราคาย่ะ23หยวน109บาทนะคะจะได้2อันก็คือตกอลามประมาณ50น,นินิดนะคะก็ถือว่าดีนะออไปต่อค่ะอ๋ออันนี้เป็นที่ตักซุปอันนี้ซื้อมาให้หมาด้ดยตรงเลยนะคะเพราะว่าคุณเคยเจอปัญหานี้ไหมเวลาที่ตักซุปแล้ว ตักเสร็จไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนเพราะมันต้องวางอย่างนี้นี่ค่ะนี่เลยเพียงแค่คุณตั้งไว้ไม่ตั้งไว้อ่าตั้งแล้วนี่จ่าเหมือนตัวไดโนเสาร์คอยาวอุ้ยน่ารักอันนี้ละค่ะ9้าห่วน45บาทค่ะไปต่อค่ะต่อนเนื่องอย่าหยุดยั้งอ,อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไรลุ้นนะ่ะ แผงไฟนะคะเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตประกอบเลยคือน้องน่ารักมากแล้วน้องเป็นช้างไงคือน้องแนนอะชอบช้างไงก็เนี้ยน่ารักมากอันนี้ราคา9ก้าหยวน45่บาบาทค่ะอันนี้ก็คือถือว่าราคาจุกอยู่นะถ้าเทียบเป็นราคาแบบ45บาบาทแต่ว่าเพื่อความคิว้วความคิ้วของห้องเราเราทำได้น่ารักมากไปค่ะโอ้ยน้องไข่ จริงๆเรานั่งเป็นที่ตอกไข่ลงไปทุกคนแล้วก็เทออกเพื่อเอาแต่ไข่ขาวเอาไข่แดงไว้อยู่ข้างในนี้คือในบางคนไม่กินไข่แดงน้อยมากที่จะกินไข่แดงก็เลยแบบรู้สึกว่าเห็นอยงเนี้แล้วตอบโจทย์หรือว่าจะซื้อมาแบบตกแต่งบ้านก็ได้นะคะเนี่ยวางไว้น่ารักน่ารัก,รกแบบนี้โอ้ยนี่เดียราคาเพียง9หยวน45บาทจ้านี่น่ารักมากไปต่อคะ่ะ อันนี้คืออะไรวะอ,อ๋อรู้แล้วรู้แล้วแล้วอันนี้มันเป็นที่เก็บหมวกค่ะทุกคนในไครบ้างนี่เป็นปัญหาแบบหมวกยูยี่อะไรเงี้ยไม่มีที่เก็บอันนี้ก็คือเสียบหมวกลงมาได้เลยตามรูหมวกเราจะไม่มีปัญหานั้นจา้าอันนี้ราคาเพียง19หยวน91บาทค่ะอ๋อรอบนี้สั่งกระเป๋ามาด้วยนะเพราะว่าเห็นแล้วมันคิ้วเหลือเกิน แหยวน266บาทนะคะก็จะแบบถือได้2แบบ2สไตล์เดี๋ยวจะพลายให้ดูถือแบบแรกก็คือแบบนี้หรือจะแบบนี้หรือจะแบบนี้คิวมากคิวไม่ไหวจริงๆอะเวลาดูในเว็บเถาเป่าอะคะ่ะคือจะมีแบบคล้ายกันเยอะมาก แต่ว่าเขาจะแบบบอกวัสดุที่เขาใช้ทํามาบอกเลยว่าแบบแนนก็เลือกเป็นวัสดุแบบหนังหนาหน่อยราคาก็เลยจะสูงอะไรเงี้ยจ่ายแพงขึ้นนิดนึงแต่ว่าขอใช้แล้วแบบเออสิบยีครั้งหน่อยเนาะไม่ได้ซื้อมาแบบร้อยกว่าแล้วแบบขาดเลยในครั้งแรกอะไรเงี้ยมาต่อจ้าตุ้งอ๋ออันนี้คือแนนะสั่งมาเป็นของขวัญวันเกิดเพื่อนคือแบบว่าเพื่อนแนนอะเขาแบบว่าดูดบุรีเบาๆแล้วนี่ก็เลยมาเป็นพอพห้นางใส่เขานิ้วไปอย่างนี้แล้ววางนี้นิ้วเราก็จะไม่เหม็นนีกต่อไป ป็นไงถือว่าดีนะอันนี้เป็นแบบงานจิวเวลี่อ๋อนั่นสั่งมาสองแบบสองลายนะคะอันนี้ตกอันละ39หยวนนะคะตกเพียงแค่179บาทค่ะอันสุดท้ายอันสุดท้ายและท้ายสุดของจริงความรูอ้อยังอุ๊ยนี่เคสเคสไงเปลี่ยนเลย โอ้ยน่ารักมากนี่จ้าเคสนะจ้าก็เพียงแค่9หยวนเช่นกันค่ะ45บาทคือชอบมากเพราะตรงเนี้ยเป็นกระจกแล้วเราก็แบบเวลาแบบกินอาหารเสร็จที่ฟันติดไงแล้วก็ส่องนไงเลิศถือว่าดีจ้าแล้วแบบลายเคสอะไรได้หมดแล้วราค่ะ45บาทว้ายถูกจันและนี่ก็คือท้ง ของที่แนนสั่งมาจากเว็บเผาเปล่านะคะส่วนใครอยากสั่งเนี่ยก็ลองเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตดูนะคะวิธีการสั่งยังไงขนส่งเข้ามาแบบไหนอะไรยังไงนะจ๊ะแล้วใครอยากให้แนนทำคลิปเปิดกล่องจากจีนอีกนะคะก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างเลยนะคะว่ารอบต่อไปเนี่ยอยากให้แนนสั่งเป็นแบบไหนดีเอาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะส่วนใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายอ้าวเหลือชิ้นหนึ่ง Ê, lùm ra ngay nha